นะเรื่องหอพักนี่เป็นเรื่องใหญ่ต้องดำเนินคดีต่อทั้งภาษีทั้งอะไรต่างๆนะเสียภาษีถูกต้องไหมคดีต่างๆที่ผู้เสียหายเยอะแยะเนี่ยโรงพักนี้จะเอาอยู่ไหมถ้าเอาไม่อยู่ นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ลองคิดดูว่าจะช่วยเหลือประชาชนคือต่อไปก็จะไม่มีใครพึ่งไอ้โรงพักนี้แล้ว นะครับ วันนี้ดูอาจารย์ที่หาดใหญ่ชัดเจนทั้งภาพและเสียง นะครับ กรรชัยเขาต้องเอาเต็มที่เมื่อวานนี้ก็ยังคุยกัน เขาจะติดเกาะติดดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ในสังคมมันไม่ควรจะมีการเอารัดเอาเปรียบ ทำอะไรที่มัน รุนแรงขนาดนี้นะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับ นะก็เรียนให้ทราบสคบสคบก็ต้องให้มันมีอำนาจ นะ นะครับมีกฎหมายอยู่ในมือก็ต้องทำงาน นะถ้ากลัว ก็ยุบหน่วยงานทิ้งไปทั้งตำรวจทั้งสคบนะ ถ้าปอดแหกนะสมมติว่าปอดแหกเนี่ยก็ยุบทิ้งไปไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะถ้าขี้ขลาดตาขาวไม่กล้า ต้องถึงผบ.ตร.ไหมครับ ข่าวมันก็ใหญ่โตคนก็ด่าตำรวจทั้งวันนะก็ดูที่ว่าตำรวจจะมีปัญญาช่วยเหลือประชาชนไหมหรือว่ากลัวอิทธิพล นะเดี๋ยวนี้อะไรต่างๆแจ้งความก็ไม่อยากรับแจ้งอะไรต่างๆนะ ทำงานก็ช้า ทำไมต้องให้สื่อมวลชนทำงานแทนตำรวจนั่นน่ะสิ ป้ามีผัวเป็นตำรวจเลยกลางหรือเปล่าคนก็ถาม นะต้องไปถามป้านะ เรื่องนี้ก็อยู่ในความสนใจนะแสดงให้เห็นว่ามีเส้นมีเงินนี่มันทำอะไรได้นะ ประชาชนจะพึ่งอะไรตำรวจได้ไหม หรือต้องไปพึ่งคนดัง คือชีวิตนี้แม่งกับประเทศเรานี่มันตำรวจจะพึ่งได้ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องทำให้มัน เห็นผล นะครับนะ ป้าพาสามีลูกสาวมาโหนกระแสเลยครับเนี่ยนะมีคนอยากจะให้ป้าพา นะครับ ทนายตั้มจะรอดคุกไหมแล้วแต่ศาล นะครับศาลจะเป็นคนตัดสินนะไม่ใช่ผมนะ แพ้ชนะศาลตัดสินมีหลายคดีฮะ นะหลายคดีที่แบบ เป็นข่าวอะไรเงี้ยหลักฐานแน่นหลักฐานแน่นสุดท้ายก็ยกฟ้อง เยอะแยะฮะ นะครับเยอะแยะ นะครับ ไอ้ประเภท ที่อะไร หลักฐานแน่นหลักฐานแน่นหลักฐานแน่นกูเห็นยกฟ้องทุกราย นะครับคดีตู้ห่าวก็หลักฐานแน่นหลักฐานแน่นก็ยกฟ้องคดีทนายตั้มก็หลักฐานแน่นหลักฐานแน่น ก็ไม่รู้จะยกฟ้องหรือเปล่าก็ติดตามกันต่อไป ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน